เด้อใบตองห่อหมกหน่อไม้แต่ว่าบ่ทันได้เคียน
เฮ็ดมื้อใดล่ะ
จากเบิ่งก่อนมื้อนี้สิไปหาหมอก่อน
อ่าอนามัยบ่
สิไปเจาะเลือดใหญ่เลยล่ะเจาะเลือดประจำปี
อนามัยบ่ อ๋อ
อันนี้บ่ให้ใส่บาตรได้มาใส่บาตรคน
อันนี้ใส่บาตรคนเด้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อตกใจ
เออ เออ อืม
นั่งลง
<laughs> นั่นใส่บาตรใส่บาตรพระอยู่บ้าน อืม สิฟ้าวไป เดี๋ยวมันสิสวอยเขา
อืม
เออเจาะเลือดใหญ่อดข้าวอดน้ำ
อ๋อ
อยากกินกาแฟสั่นทดๆอยู่นี่ <laughs>
เอานั่นไปนำไปส่งไปนำส่งใส่แก้ว
ฮะ เออ
ส่งใส่แก้วจ้อจ้อปุ๊บเราก็กินปั๊บเลย
กินเจาะเจาะปุ๊บกินปั๊บโลดติ
เออ
อืมมันบ่ฮ้อนนี่แหล้ว
มันบ่ฮ้อนเดี๋ยวเอาใส่อันนั้นแล้วใส่แก้วอันนี้ไป
อืม โอ้น้อยดกกักสากอยู่บัดนี้ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นบักพริกเคีย พริกเคียเอาเพิ่นอยากได้บุญนำ
มันบอก
เออ
เกียร์ไม่แหะ
เออ
ที่มันอยากได้บุญมันก็นั่ง
เออ
นึกว่าเว้านำได้อย่าหมอบดีๆ
เออ อย่าสลิดสลัดเด้
หมอบดีๆ
ไปก่อน อืม ไปก่อน อือ สิฟ้าว เที่ยอั่น ไปก็สิคนหลาย ผู้ใดเขาก็ไปแต่เช้านะไปเจาะเลือด ไปญาติคิวไปนี่กันอยู่หันแล้ว <laughs> มื้อนี้หมอนัดเจาะเลือดพี่น้อง เจาะเลือดประจำปีสุดใหญ่ ได้สิไปแต่เช้าก่อนใส่บาตรใส่พกแล้วแล้ว
จังปจายโน ตาโรธรรมายุวันโน
ใส่บาตรเรียบร้อยละ ก็สิได้อั่น ฟ้าวมาโอ๊ย งานบ้านงานซองสิไปเอิ้นลูก สะใภ้มานอนนำ <laughs> นอนนำหลานก่อน เพราะว่าเขานอนนำย่านะพี่น้อง สิไปเอิ้นเอาเขามานอนนำลูกเขาก่อน เพราะว่าหลานน้อยนอนนำย่าอืม ย่าสิไปธุระเจาะเลือด เจาะเลือดประจำปีแม่พี่น้องตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพสุปี บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีคักเบิ่ง ลมเย็นวีวีแล้วลมว่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ขี่ตะเวนกำลังขึ้น พู้น ขี่ตะเวนกำลังขึ้นใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว สิไปเฮ็ดธุระปาปังกันบัดนี้ หมอนัด มื้อนี้หมอนัด พี่น้องจ๋า โอ้ย หกโมงกว่าแล้ว ขี่รถพ่วงแล้วปิวแว่นๆไปละบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาหมดหาหมอก็ได้ ขับรถพ่วงไปเด้อพี่น้อง <laughs> เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าล้างถ้วยสัมภาระ ที่ใส่บาตร แล้วก็สิไปหาหมอ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อจ้า